สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้มาพูดคุยกับพี่น้องอสมครับในประเด็นอสมเกษียณ หกสิบ ปีหรือไม่ อันนี้ ต้องลุ้น การออกกฎหมาย ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้พูดกับพี่น้องอสมนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ท่านไปเป็นประธานเปิดงานนะ แล้วก็มีพี่น้องอสมมา รับฟังมากมาย เกี่ยวกับ ท่านรัฐมนตรีพูดเรื่องการนับขาบการป้องกันโรค เอ็น ซี ดี การ ให้รางวัลอสมที่ชวนคนนับขาบได้ สี่สิบ ล้านคนนะ แล้วก็ท่านก็พูดถึงร่างกฎหมาย พระราชบัญญัติอสมหรือว่าร่างพรบอสมนี่ ท่านก็บอกว่า ส่งไปถึงสภาผู้แทนราษฎรแล้ว แล้วก็ท่านก็บอกว่า ต้นเดือนหน้าหรือต้นเดือนกรกฎาคมนี้ สภาผู้แทนราษฎรจะเปิดประชุมสมัยสามัญนะ ก็จะได้มีการพิจารณากฎหมายหลายฉบับต่อไปนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับร่างกฎหมายพระราชบัญญัติอสมนะครับหรือว่าร่างกฎหมายพรบอสมนี่ เดิมทีเดียวนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่า ร่างที่กระทรวงสาธารณสุขจัดทำขึ้นมา เดิม ไม่ได้กำหนดอายุเกษียณอสมเอาไว้ก็คืออสมเป็นได้ตลอดชีวิตใครทำงานได้ ไปเรื่อยๆโดยไม่ลาออกนี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทำงานได้นี่นะโดยไม่มีการลาออกเนี่ยเป็นจนตายว่างั้น เดิมเป็นแบบนั้นนะครับเดิมท่านว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่า พอไปถึงขั้นตอน คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบและแก้ไข ก็ปรากฏว่าร่างกฎหมายนี้ถูกแก้ไขโดยคณะกรรมการกฤษฎีกา ให้มีให้มีการกำหนดอายุอสมเกษียณอายุหกสิบปีอันนี้ท่านพูดอย่างนั้นนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า ท่านก็บอกว่า มัน มันเป็นลักษณะว่าถ้าให้พี่น้องอสมเกษียณหกสิบปีนี่ มันไม่ได้ท่านบอกเพราะว่าอสมต้องเป็นจนตาย เพราะอะไรเพราะมันจึงจะทำฌาปนกิจได้ ถ้าเกษียณหกสิบปีนี่จะเอาเงินที่ไหนส่งฌาปนกิจท่านก็ว่าประมาณนี้นะครับท่านก็พูดคุยกับพี่น้องอสมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โดยท่านก็บอกว่า เมื่อสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมาย ก็ ฝากความหวังไว้กับสส สสของพรรคเพื่อไทยสสของพรรคภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้ ขอให้ไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องอสม ในการปรับแก้ในขั้นแปรยติเพราะว่าเวลาออกกฎหมายนี่เขาจะมีการพิจารณาวาระที่หนึ่งก่อน ถ้าวาระที่หนึ่งโหวตผ่านรับหลักการกฎหมายจึงจะได้ไปต่อแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการ พิจารณาเป็นรายมาตราต่อไปเพื่อปรับแก้โน่นนี่นั่นหรือเขาเรียกว่าแปรยตินี่แหละครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็บอกว่า ต้องให้สสช่วย นะ ช่วยอะไร ช่วยปรับแก้แปรยติ ที่เขามี บอกว่าอายุอายุอสมเกษียณหกสิบปีเนี่ยให้ไปแก้ไม่ไม่ต้องมี ไม่ต้องกำหนดอายุเกษียณ เพื่อที่จะให้พี่น้องอสมเป็นอสมได้ตลอดชีวิต เป็นจนตายนะท่านบอกอย่างนั้น จะได้มีเงินค่าบริการนี่ส่งฌาปนกิจสงเคราะห์ได้ท่านก็บอก เพราะฉะนั้นในประเด็นอสมเกษียณหกสิบปีหรือไม่นี่ พี่น้องอสมจะต้องลุ้นจนถึงขั้นตอนสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมาย เสร็จแล้วพอออกกฎหมายเสร็จแล้วถ้ากฎหมายผ่านวาระที่หนึ่งต่อไปเป็นขั้นคณะ แต่งตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาเป็นรายมาตรา ในข้อความต่างๆในกฎหมายนั้นก็เป็นลุ้นให้ ผู้แทนราษฎรของเราเนี่ย ได้มีการแปรยติเปลี่ยนแปลง ไอ้ที่เกษียณหกสิบปีเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นไม่เกษียณหกสิบปีคือเปลี่ยนแปลงเป็นได้ตลอดชีวิต ซึ่ง คือไม่กำหนดวันอายุเกษียณนั่นแหละ ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่า ท่านจะสมัครไปเป็น คณะกรรมาธิการ นี่แหละเพื่อที่จะไปแปรยตินี่แหละ ท่านจะสมัครไปเป็นคณะกรรมาธิการในสัดส่วนรัฐมนตรีท่านบอก ท่านก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้ มีการแก้ไขในขั้นตอนการออกกฎหมาย ให้ไม่มี ให้ไม่มีการกำหนดอายุเกษียณนะครับ แล้วก็ฝากสสด้วยว่า ท่านก็ฝากสสด้วยว่า ให้ช่วยพี่น้องอสมคือขั้นตอนการออกกฎหมายนี่ไปปรับแก้ตรงขั้นตอนการออกกฎหมายไม่กำหนดอายุเกษียณนะครับเอาละครับก็เป็นอันว่า เกี่ยวกับอสมจะเกษียณอายุหกสิบปีหรือไม่ ต้องลุ้นสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายนั่นแหละครับ จะแปรยติ ได้หรือเปล่าให้ ไม่กำหนดอายุเกษียณก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ